สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ Eve and Boy นะจ๊ะ วันนี้เราทำภารกิจช้อปปิ้งด้วยงบ หนึ่งพัน บาทนะ ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในเนาะของก็เยอะมากนะ มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อเลยนะคะ มีหลากหลาย แล้วก็เซลล์เยอะมากด้วยนะ ตอนนี้ขออนุญาตแบบปิดปากเนาะ เพราะว่าอยู่ในร้านเขาไม่ให้เปิดแมสเนาะ Palette ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยเหลือแค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองมีสามเฉด อันนี้จะเป็นโทนแบบออกส้มๆทองๆ เป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีอีกอันนึง อันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย ออกแบบชมพูชมพู อันนี้เบอร์อะไรนะ เบอร์สอง น่ารักมาก คุ้มนะเนี่ย มีอันนี้หลายเฉดมาก เออแต่ว่าโทนเนี้ย น้องน่ารักมาก อืม ดูดิ มีสีน้ำตาล สีทองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตลับ Highlight and Contour ราคาก็น่ารักถูกกีกเลยในแค่ร้อยเอ่อแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง มีตั้งหกเฉดเนาะ อันเนี้ยใน palette เดียว ค่อนข้างคุ้มนะเนี่ย ราคาน่ารักด้วย อันนี้คิวเพจอะน่ารักมากเลย เป็น Eye and Cheek อยู่ในตลับเดียวกัน โอ้ยน่ารักนะ สีเขาก็ได้อยู่นะเนี่ย เป็นแบบโทนน้ำตาลน้ำตาลทองทอง เป็นที่นะดูเบอร์เบอร์ต่อไปเหมือนเบอร์สอง tester เขาจะไม่มี เออสีนี้ก็สวยอยู่ อันนี้ก็ออกเป็นโทนแบบว่า เป็นแดงๆนิดนึง เป็นชมพูอ่อนๆ ดูเบอร์นี้กัน อันนี้สีได้แล้วเนี่ยสีสวย เออ เป็นชมพูชมพู อันนี้ก็เป็นแบรนด์SASIนะคะ ก็จะเป็นมี lip มีอ่าเป็นพวกปัดแก้มมีเยอะแยะเลยเนาะ มีค่อนข้างจะเยอะหลายตัวเลย เดี๋ยวเราจะเอาเป็น lip ตัวนี้นะคะ เป็น Sugar Rush Lip Tint เนาะ เดี๋ยวเอาไปลองดูนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ เป็นปัดแก้มนะ เป็น Smoothie Trio Creamblush จะมีสามสี ตัว lip จะมีห้า ห้าแบบเนาะห้า ห้าสีเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเอาไปไปดูกันนะคะ ว่าเฉดสีจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะกับการช้อปปิ้ง EVEANDBOY ของเราในวันนี้ เดี๋ยวจะได้อะไรกันบ้างไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกันที่บ้านแล้วเนาะ ก็ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าสิ่งที่เราอะช้อปปิ้งกันไปในวันนี้ ภารกิจที่เราบอกว่าเราจะทำอ่า หนึ่งพัน บาทในการช้อปปิ้งเนี่ย มันจะสำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะที่น้ำซื้อจะเป็น อ่า เป็นของ Sivanna นะคะ เป็น เอ่อ oil free เนาะ เขาเรียกว่าเป็น เดี๋ยวนะ เป็น Color Water Base Primer นะคะ ก็คือเหมือนจะเป็นแบบเป็น base เนาะแบบไว้แต่งหน้า ก็เหมือนน่าจะเป็นแบบรองพื้นบางๆอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูกัน อันนี้เป็นเบอร์ ที่นำซื้อมาเป็นเบอร์สอง เป็นเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าสีเป็นยังไง ตัวขวดเขาก็เป็นโอเคนะ packaging เขาก็ดีนะ Water Base Primer นะคะ เป็นของ Sivanna เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ เห็นนะ เดี๋ยวน้ำลอง test ดูก่อน จุ๊บ เดี๋ยวนะ ขอลองเกลี่ยๆดูก่อน สีเขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นแบบเหลืองๆ แล้วออกเหลืองๆ มันก็ไม่ได้ขาวจนเกินไป แต่ก็ถือว่าก็ขาวอยู่นะเนี่ย น่าจะลอยไหมเนี่ย เนี่ยพอทาแล้วปุ๊บ อืม แต่ว่าสีเขาตัวเนื้อเขาเนี่ยมันมีความแบบ ซึมค่อนข้างไวนะคะ ซึมค่อนข้างไวเนาะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างละเอียดนะ เออก็โอเคอยู่นะ อันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ที่ทานะคะ อันนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ทาเนาะ ดูสิ มันก็จะมีแบบความแตกต่างกันนิดนึง โอเคนะ น้ำชอบเลยกับราคาอ่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ได้อ่าความคุ้มค่าประมาณนี้มันก็โอเคนะ ก็ดีอยู่นะคะเนี่ย ก็เนียนอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปเนาะ ชิ้นต่อไป เป็นของ ODBO นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าเป็น Highlight and Contour นะ ตรงนี้เขาจะมีตลับเขาจะมีสีของมีแปดสี มีแปดสีเลยนะคะ มีแปดเฉดเนาะ อันเนี้ยอยู่ที่ตัวเนี้ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท เดี๋ยวนะ อยากแกะ ตัวนี้เขาก็โอเคนะ ตลับเขาก็ทำแบบดูดีนะ แล้วก็มีอยู่แปดเฉดเขาทำมาพอดีอะแล้วก็ดู packaging เขาก็ โอเคนะ ตลับเขาก็ดูดีนะคะเนี่ย แต่ว่าเขาจะไม่มีเป็นแปรงให้นะ เขาก็จะมีแค่เนี้ย เป็นแปดเฉดมาให้กัน ก็จะมีสีชมพูเนาะ สีออกครีมครีมนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาล ไว้สำหรับ Highlight แล้วก็เป็น contour ต่อไปค่ะ เป็น ODBO เหมือนกันนะ ชิ้นที่สาม ตรงนี้ ODBO เป็นตัว Eyeshadow มี สิบแปด สีนะคะ สิบแปด สี ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มนะ นะว่าคุ้มมากอะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะได้ สิบแปด สิบแปด เฉดสีอะโอเคเลยนะ ตัวเนี้ยของที่น้ำซื้ออะมันจะเป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์สาม ทั้งหมดสามรุ่นมันจะมีแบบเป็นโทนชมพูโทนส้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวที่น้ำเอามาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นโทนแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ออกน้ำตาลน้ำตาลนี่ก็จะมีแบบอมส้มเล็กน้อยเนาะ มีส้มมีโทนน้ำตาลนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแปรงนะ ไม่มีแปรงให้ ไม่มีแปรงไม่มีกระจกให้ แต่ว่าสำหรับน้ำมันก็ว่าโอเคนะ กับตัว สิบแปด เฉดสี แล้วก็ราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง นะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นแป้งนะ เป็นแป้ง Super Matte นะคะ ของ อ่า four u two เนอะ อันนี้คือแบบ packaging เขาดูแบบสวยอะ เห็นแล้วก็ชอบเลย นะคะ เป็นชื่อรุ่นเขา Super Matte Loose Powder เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตรงนี้ บี เอ เขาบอกว่ารุ่นนี้เขาจะมีแบบเป็นรองพื้นให้ด้วยนะคะ เป็นรองพื้นแล้วก็จะมีเหมือนเป็นกันแดดผสมเข้าไปให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นแป้ง แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยจะมีแค่เฉดสีเดียว เขาก็มีพับมาให้นะคะ พับค่อนข้างนิ่มนะ เนื้อพับเขาค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ใหญ่ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอลองแกะดูก่อนนะ อันนี้ก็ยังปิด เดี๋ยวเราแกะแล้วเดี๋ยวเราลองมา test ดูว่าสีเนื้อเป็นยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกอตอนลอง test มันมีแค่สีเดียวไง แต่เขาก็แต่ บี เอ เขาแจ้งว่ามันใช้ได้ทุกเฉดเฉดสีนะ ใช้ได้ทุกเฉดสีก็น่าจะใช้ด้วยกันได้ เพราะมันมีแค่เบอร์เดียวเนาะ ว้าย คิว อ่ะ ขอลองดูก่อน นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้ำลองผ่าให้ดู อืม ก็โอเคอยู่นะคะ มันตัวเนื้อเนี่ย เนื้อสัมผัสเขาก็จะมีความแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะ ก็ไม่ได้ละเอียดมากนะ ไม่ได้ละเอียดมาก แต่ก็แบบ อ่า เนื้อเขาค่อนข้างโอเคนะ สีได้ สีสวย แต่รู้สึกถึงความแบบเนื้อเขาไม่ได้ละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวลองมาพับฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นฝั่งที่เราทาเมื่อกี้ไปเนาะ ทาตัว อ่า base base primer ของ Sivanna ไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างหรอก แต่ว่าในความรู้สึกอะเนื้อสัมผัสเขาก็แบบจะหยาบๆนิดราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองเนาะ อ่ะ ตัวต่อไปเป็นงานคิ้ว อันนี้เป็นของ MILLE นะ ตอนปกติอะคิ้วน้ำอะจะใช้ MILLE เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเบอร์ เบอร์ศูนย์สี่ เอสเปรสโซ่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาเลิกผลิตแล้ว แล้วก็ บี เอ เขาเลยแนะนำว่าให้ลองมาใช้สีนี้ดู เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สาม Mocha Brow นะ ก็จะมีสองหัวนะคะ สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนาะก็จะเป็นตัวดินสอนะคะ ตัวดินสอแบบนี้เนาะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว เป็นเขาเรียกเป็น เป็นแปรงเนาะ ให้เราแบบปัดขนคิ้วนะคะ ให้แบบปัดจัดทรงขนคิ้วแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบเป็นนี้สองหัว เดี๋ยวลอง test ดู เดี๋ยวนะลอง test swatch สีดู เขาค่อนข้างจะเขียนง่ายนะคะเนี่ย ค่อนข้างจะเขียนง่ายแบบว่าเขียนลื่นมาก ไม่มีความฝืดใดๆเลยนะ ตัวเนี้ย แต่ว่าสีเขาค่อนข้างจะเป็นแบบน้ำตาลค่อนข้างจะเข้มอ่ะ ก็ไม่ได้แบบดำซะทีเดียวเนาะ สีที่คิ้วน้ำเนี่ยออกแบบจะเข้มกว่า แต่ด้วยความที่แบบมันไม่มีแล้วอะ มันไม่มีขายแล้วอาจจะต้องแบบลองใช้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าสีเขาค่อนข้างแบบดีนะ สีติดทนเนาะ แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็เขาเรียกตัวเนื้อมันค่อนข้างจะนิ่มนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรุ่น หก ดี Slim Brow Pencil Waterproof นะคะ ตรงนี้เนาะ จะเป็นตัวหัวเล็กๆนะคะ แต่เป็นตัวนี้หัวเล็กเล็กๆแบบนี้นะคะ หัวเล็กแบบนี้เนาะ อ่ะ ราคาอยู่ที่ อ่า ตอนนี้มันไม่ได้จัดโปรนะคะ ตรงนี้ไม่ได้จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป เป็นอ่าเป็น Eyeliner ของ LIFEFORD นะ จะเป็นรุ่น Super Black นะคะ Big Eye เนาะ Extreme Eyeliner นะคะ เห็นอันเนี้ยเขาเหมือนจัดโปรลดอยู่ก็เลยลองลองเอามาดูนะคะว่าว่ามันจะโอเคไหมหัวแปรงจะเป็นยังไง เดี๋ยวลอง test หัวตัวเนี้ยหัวแปรงเขาก็จะเป็นหัวพู่กันนะ หัวพู่กันนะคะ เนี่ย โอเคเลยนะ หัวแหลมคมเชียว หัวแหลมคมเลยนะคะ เดี๋ยวลองมา test กันดูนะคะ เอามาลองลองสวอชให้ดู ค่อนข้างเขียนง่ายนะคะ เขียนง่ายเลยแหละ แล้วก็ตัว ตัวเขาเรียกพู่กันเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบ ลื่น smooth เนาะ เขียนง่ายพอสมควรนะคะ ลองอีกทีหนึ่ง เป็นออกแนวแบบเป็นเป็นเป็น เนี่ยเป็นพู่กันน้ำอ่ะ เขียนง่ายนะ แล้วก็หัวเขาโอเคเลยนะคะ สีก็ดูแบบโอเคอะ สีก็ดูแบบติดดีอะ มันอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเนาะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ แต่น้ำว่าโอเคเลยนะ การราคาที่น้ำซื้อมาเนี่ย ราคามันน่าจะลดราคาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แค่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทแค่นั้นเอง เป็น Eyeliner ที่แบบคุณภาพดีอะ แล้วก็ราคาถูก แต่คราวนี้ในส่วนกันน้ำเนี่ย ไม่แน่ใจว่ากันน้ำไหม แต่ว่าเนี่ยพอแห้งปุ๊บพอถูเนี่ย เอานิ้วถูๆมาเนี่ย ไม่ติดออกมานะคะ เนี่ย ก็คือแบบแห้งกริบไปเลยเนาะ ส่วนอาจจะกันน้ำไหมคงทนไหม เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะไปตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ของอ่า four U two นะคะ ตรงนี้ นะคะ ของน้ำซื้อมาเนี่ยจะเป็นอยู่ที่เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ นี่กล้องไม่ค่อยโฟกัสเนาะ เบอร์ ศูนย์สอง อ่า natural base นะคะ จะเป็นสีแบบออกแบบธรรมชาตินิดนึง เพราะว่าออกสว่างสว่างหน่อย เพราะว่าตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยค่อนข้างจะมีหลายเฉด แต่ว่า บี เอ เขาแนะนำของน้ำเนี่ยให้เอาเป็นสีนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เพื่อจะได้เข้ากับผิว เดี๋ยวนะ น้ำป้ายดู เนี่ยมันดูก็เหมือนจะแบบเหมือนจะขาวใช่ไหม เหมือนจะขาวกว่าตัว ตัวเขาเรียกว่าตัวผิวเรานิดนึงแล้วเราถูๆเข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็กลืนไปเลยนะ มันก็แทบจะมองไม่เห็นความต่างเลยนะ เออ น้ำว่าก็โอเคนะเนี่ย แต่ว่าส่วนเดี๋ยวปกปิดมากปกปิดน้อยเนี่ย เดี๋ยวเราเราลองดูกันในต่อไปนะ มาถึงงานปาก คราวนี้น้ำก็เห็นว่าเออมันมี tint ใช่ไหม ตัวนี้ SASI Sugar Rush Lip Tint เนาะ ของเขาตอนนี้จะมีทั้งหมด ห้า เฉดสีนะคะ ห้า เฉดสีน้ำก็เอามาครบทั้งหมด ห้า เฉดสีเลยนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าในแต่ละเฉดสีเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนตัวนี้จะอ่าเป็นโปรโมชั่นเขานะคะ อ๋อตอนนี้มีโปรตกอยู่ที่แท่งละ เก้าสิบเก้า บาทจะเป็น lip tint นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกอันนึงของ SASI เหมือนกัน packaging เขาน่ารักมาก น้ำเอามาทั้งหมด สาม สีเหมือนกัน อ่ะ จะเป็นอ่าตัวนี้เขาจะเป็นชื่อรุ่นว่า SASI Smoothie Trio Creamblush นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ปัดแก้มแบบเป็นเนื้อครีมเนาะ เป็นเนื้อครีมให้เราแบบมา เนี่ยมาแต่แถบๆที่แก้มส่วนสีแต่ละสีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปลองดูในคลิปต่อไปนะคะ ในส่วนตัวนี้เนี่ย ตัว blush Creamblush ตัวนี้อยู่ที่ราคาแท่งละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ค่ะก็มาสรุปกันเนาะสรุปก็คือวันนี้รายการที่ช้อปปิ้งไปทั้งหมดเนี่ยของ Eve and Boy ทั้งหมดที่บิลยาวเป็นหางว่าววันนี้นะคะ สรุปก็คือทำ mission ไม่สำเร็จนะ เพราะว่างบทั้งหมดเนี่ยบวกลบคูณหารตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เกินมาตั้งเกือบห้าร้อยเนี่ย อุตส่าห์ทำ mission ไว้ว่าจะทำซื้อของให้ไม่เกินพันหนึ่งแต่ก็เกินมาห้าร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอ่าวันนี้ภารกิจเราไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่ถือว่าได้ของมาเยอะขนาดนี้ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ามากนะก็ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ ในส่วนคลิปถัดไปค่ะ น้ำจะเอาอุปกรณ์ที่น้ำซื้อวันนี้พวกเครื่องสำอางทั้งหมดเนี่ยมาแต่งหน้าดูว่ามันจะปังหรือมันจะพังนะคะ ยังไงฝากให้เพื่อนๆคอยติดตามดูกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ